เออ เป็นบ้าอะไรเนี่ย เป็นบ้าอะไรเนี่ย ฮะ ดูขา ดูขา มันเป็นแมวบ้า มันเป็นแมวเป้า มันเป็นแมวเป้า เออ เป็นแมวบ้า หมอหมอ บักตาสวด เออ มันเป็นแมวบ้านะครับ เออ อย่ากัดแฮงกว่านั้น จีดี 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 งำ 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 พุทโธ พุทโธ งำ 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 พุทโธ งำ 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 พุทโธ พุทโธ อย่ากัดจริงจัง อย่ากัดจริงจัง อย่าไปทำหูแหลม อย่าไปทำตาแหลมนะ โมโม่ จกพุง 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 อ้าว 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 กัดไปมั่วแล้ว กัดไปมั่วแล้ว กัดมั่วแล้วเหรอ งำ งำ พุทโธ พุทโธ งำ งำ กัดจริงกัดจัง กัดจริงกัดจัง หมั่นเขี้ยว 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 อย่า อย่า อย่าเล่นเส้นเลือดใหญ่ เออ เออ มันเป็นแมวบ้านะครับ มันยังไม่ได้ฉีดยานะครับ มันเป็นแมวบ้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำหมันนะครับ พรุ่งนี้จะไปทำหมันนะครับ เออ กระโดด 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 แหน แหน เออ งำ งำ พุทโธ พุทโธ งำ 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 พุทโธ พุทโธ งำ งำ เอา เอา กัดไว้ถึงอันนี้ บักตาสวด เออ จริงๆ จังๆ ไปสิได้ก็กัน สิได้กัน เออ เส้นเลือดใหญ่ เส้นเลือดใหญ่ เลือดพุ่งเลยนะเนี่ย กัดเนี่ย เลือดพุ่งเลยนะโมโม่ มันพุ่งเลยนะโมโม่ เหนื่อยแล้ว